วันนี้ผมจะพาทุกคนมาตกปลากระสูบด้วยเหยื่อ spoon นะครับมาถึงผมไม่รอช้านะครับหวดไปกลางอ่างเลยตีไปกลางอ่างเป็นสิบไม้ยี่สิบไม้นะครับไม่มีอาการเลยนะครับจนผมคิดได้ว่าปลามันน่าจะรออยู่แถวแถวน้ำตกตรงริมเท้าผมนี่เองนะเพราะว่ามันน่าจะรอกินลูกปลาที่พยายามจะกระโดดขึ้นมานะครับผมเลยลองหยอดเหยื่อลงไปข้างล่างนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆกอขึ้นมาแล้วมันกัดเลยนะครับโอ้โหยังโหดนะแรงมันยังเยอะนะครับยังหนักเลยสู้กันประมาณนาทีสองนาทีนะครับแล้วแบบโคตรมันนะครับในที่สุดมันก็ยอมแล้วนะเผยโฉมมาจนได้นะครับเป็นกระสูบไซส์ใหญ่เลยนะเจอแบบนี้ผมรีบโทรหาที่บ้านให้คั่วพริกลาบรอเลยนะครับตีไปตั้งไกลที่แท้มันอยู่ปลายตีนผมนี่เองนะผมก็เลยหยอดไปที่เดิมแล้วก็เป็นไปอย่างที่คิดนะครับกระสูบยังไงมันก็ไม่ค่อยจะอยู่ตัวเดียวหรอกและแล้วมันก็อดใจไม่ไหวนะมาบเข้าให้นะครับแล้วก็แรงโคตรเยอะเหมือนเดิมเลยนะคลิปนี้นี่ผมบอกเลยนะครับโคตรมันเลยนะจังหวะนี้มันพยายามจะลากเข้าป่านะครับผมก็ไม่ยอมนะสู้กันอยู่สักพักนะในที่สุดก็ได้ตัวมานะแต่ตัวนี้น่าจะเล็กกว่าตัวเมื่อกี้นะครับและดูมีแต่ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับหยอดที่เดิมไปสักพักนะครับแต่มันก็ยังเงียบนะแต่ระหว่างที่ผมหยอดเนี่ยผมสังเกตรอบๆบ่ออยู่ตลอดเวลานะเห็นปลาค้าวมันตีวงขึ้นนะครับหรือว่าปลาสวายนี่แหละก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะก็เลยตีไปเลยครับหนึ่งไม้นะแล้วใครจะไปคิดล่ะครับว่ามันกัดไม้แรกเลยจังหวะกระโดดรู้ทันทีนะครับเป็นไอ้ค้าวนี่เองนะสู้กันประมาณเกือบสามนาทีนะครับกว่ามันจะยอมนะมาถึงตรงนี้เนี่ยถ้าใครยังไม่กดติดตามผมช่วยกดติดตามให้หน่อยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปมันๆแบบนี้นะครับและดูร่องรอยการต่อสู้ของผมกับไอ้ค้าวนะเบ็ดง้างเลยนะครับส่วนคลิปต่อสู้กับกระสูบแล้วก็ปลาค้าวแบบเต็มๆเดี๋ยวผมจะลงให้ทีหลังนะครับเหมือนเดิมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ